สวัสดีชาว เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้เรามีรถใหม่ๆสวยๆเข้ามา เป็นเมก้า เจ โอ เจ็ด ซี เครื่องหกสูบ สองร้อยสิบ ปั๊มสายปั๊มใหญ่นะคะคุณลูกค้า มาค่ะ มาดูกระบะกันเลยค่ะ กระบะยาว สามเมตรหกสิบเซน ช่วงล้อยาว สามเมตรยี่สิบ เสาสูง เจ็ดสิบห้าเซน ระแนงสองไม้ ระแนงเราแทงลายเป็นไทเทนะคะ สีเป็นสีน้ำเงินแก้วค่ะ เสาเราทำลายสวยเท่ากับตัวรถเลยค่ะ ด้านท้ายกว้าง สองเมตรสิบสองเซน ปากนกแก้วอยู่ด้านข้าง มีปากฉลามไว้ดันตอนรถติดนะคะคุณลูกค้า มีหูช้าง คู่ ป้องกันดำหงายนะคะคุณลูกค้า กระบอกดำสี่ตัน พื้นสี่มิลมาค่ะ มาดูภายใน ข้างหน้ายังไม่ได้ขัดนะคะ เรามารีวิวให้ดูก่อนค่ะ ขนาดยังไม่ขัดยังสวยประมาณนี้เลยคุณลูกค้า เบาะใส่ใหม่แล้วนะคะ เบาะแดงได้เหลืองนะคะ ภายในยังไม่ได้ขัด สวยประมาณนี้ค่ะ เบ้ามือจับเป็นโครเมียมแล้วนะคะ ฟันตอก็เป็นโครเมียมค่ะ แก้มโครเมียมค่ะ หน้ากระจังก็โครเมียม กันชนก็เป็นสแตนเลสมาจากนอกเลยนะคะ เครื่องบินก็เป็นสแตนเลสนะคะ ส่วนโลโก้เรายังไม่ได้ใส่ค่ะ สติกเกอร์ก็ยังไม่ได้ใส่ค่ะ อย่าลืมเบอร์โทรตัวนี้ด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ เรายังไม่ได้แต่งเต็มนะคะคุณลูกค้า มาค่ะ เรามาดูการยกดัมกันนะคะ ดูดัมเลยนะคะคุณลูกค้า คันนี้เป็นดัมสี่ตันนะคะ กระบอกดัมสี่ตัน มีขาตั๊กแตน มีน็อตจับขาตั๊กแตน ทนต่อแรงกระแทกนะคะคุณลูกค้า การวางดัมเราสวยมากเลยค่ะคุณลูกค้า ท่อไอเสียเรายังไม่ได้ใส่นะคะคุณลูกค้า เรามาดูเครื่องพร้อมกันเลยนะคะคุณลูกค้า คันนี้ เครื่อง เจ โอ แปด ซี สองร้อยสิบ หกสูบ เครื่องธรรมดาปั๊มสายค่ะ ปั๊มใหญ่นะคุณลูกค้า เครื่องยังสวยกิ๊กเลยนะคะคุณลูกค้า สองร้อยสิบ คันนี้ยังไม่มีเนื้อคู่นะคะ ยังรอเนื้อคู่อยู่นะคะ เป็นคัสซีนอกนะคะ เป็น เอฟ ดี เลยนะคะคุณลูกค้า ใต้คอนโซล ใต้หัวเก๋งยังสวย เผาหน้า เผาท้าย มาเป็นหกน็อตนะคะคุณลูกค้า ยางแปดสองห้าขอบสิบหก แบตเตอรี่ใหม่สองลูกแต่ยังไม่ได้ใส่นะคะคุณลูกค้า ส่วนแต่งเราก็ยังไม่ได้แต่งไฟก็ยังไม่ได้ใส่ให้นะคะคุณลูกค้า รอเนื้อคู่ก่อน เราถึงจะมาแต่งให้ใหม่นะคะคุณลูกค้า คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะคุณลูกค้า
ช่วยกันมา เข้ามาฟังใจ ซบลงทำไม แต่คนไทยเข้าใจกัน